สวัสดีครับ ช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้มารีวิวงานติดตั้งแอร์นะครับ วันนี้ช่างบอสติดตั้งเป็นตัว แอร์ Carrier นะครับ เป็น Carrier Model Toshiba นะครับ ตัวนี้มาในรหัส เอส เอ เอ นะครับ ศูนย์สองห้า นะครับ โมเดลเต็มมันก็จะเป็น สิบสอง ที เอส เอ เอ นะครับ สิบสอง ที เอส เอ เอ ศูนย์ยี่ห้า นะครับ ตัวนี้เป็น แอร์ สองหมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับ เป็นแอร์ตัวธรรมดานะครับ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ ตัวนี้จะประหยัดไฟ ห้า ดาวนะครับ ตัวแอร์ก็ติดภายในบ้านนะครับ แล้วก็เอานะครับ เดินท่อด้านขวานะครับ ความเย็นใช้ได้ดีทีเดียวนะครับ ความเย็นเย็นดีมากนะครับ เพราะเป็นแอร์ สองหมื่นห้าพัน ตัวนี้ค่าประสิทธิภาพอยู่ที่ สิบสามจุดสองสาม นะครับ เอส อี อาร์ หน้าตารีโมทนะครับ หน้าตารีโมทของ Carrier Toshiba ก็จะเหมือนกับ Toshiba เลยนะครับ มันก็จะมี Carrier Model อีกตัวหนึ่งที่รีโมทไม่เหมือนแบบนี้นะครับ นี่คืองานเดินภายในห้องนะครับ เรามาดูงานภายนอกกันนะครับ เคสนี้คอมเพรสเซอร์วางกับพื้นนะครับ เราใช้ขาตั้งพื้นชนิดหนานะครับ ขาตั้งพื้นมีหนาแบบบาง ช่างบอสใช้แบบหนา ด้านนอกก็ใส่รางครอบท่อนะครับ สวยงาม ท่อน้ำทิ้งช่างบอสใช้เป็นสีขาวนะครับ ทำมุมเอียงลาดกับพื้น เพื่อให้ลงรูระบายน้ำทิ้งตรงนี้ แอร์ Carrier ขนาด สองคูณสี่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ คอมจะเป็น body ใหญ่นะ ใหญ่เลยตัวนี้ จบการรีวิวนะครับ ติดต่อช่างบอสได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เป็นอันเดียวกันนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ นะครับ วันนี้ช่างบอสลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ